สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับแพรวอีกแล้วนะคะ และนี่คือรายการพฤหัสนี้ดูอะไรดีค่ะ จากช่องเปลี่ยนนิสัยได้เที่ยวค่ะ ซึ่งช่องเราเนี่ยนอกจากจะเป็นท่องเที่ยวพากินนะคะ ก็ยังมีรีวิวหนังด้วยค่ะ เรียกว่าช่องนี้มีทุกอย่างที่แพรวชอบนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ วันนี้พฤหัสนะคะ แพรวเลือกดูเรื่องอะไรน่ะล่ะคะ โอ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  คิดไม่ยากเลยค่ะ เพราะว่าพฤหัสนี้นะคะเหมือนจะมีหนังใหม่เข้าแค่สองเรื่องเองนะคะ ก็คือเรื่องคนจิตหลุดหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ซึ่งมันเป็นหนังแนวแพรวมากเลยค่ะ แพรวชอบหนังที่มีความซับซ้อนเกี่ยวกับสมองของคนนะคะ แล้วพระเอกเนี่ยมีถึง ยี่สิบสาม บุคลิกภาพ แต่อะไรรู้ไหมคะ แพรวไม่ดูค่ะ เพราะว่าแพรวอยากเติมความขำขันในหัวใจค่ะ โห เดือนกุมภาพันธ์แห่งความรักทั้งทีนะคะ จะให้แพรวเป็นคนจิตหลุดก็ไม่ไหวค่ะ อยากที่จะแฮปปี้ลันลานะคะ แล้วก็ตลกโปกฮาค่ะ ดังนั้นนะคะ แพรวก็เลยเลือกดูเรื่องนี้เลยค่ะ มิสเตอร์เฮิร์ท มือวางอันดับเจ็บค่ะ อื้อหือ ชื่อเรื่องเหมือนกับว่านายคนนี้จะต้องร้องไห้ทั้งเรื่องนะคะ
No, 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 no. Just take a side.
แต่ความจริงไม่ใช่เลยค่ะ ดูพระเอกสิคะ พี่ซันนี่ค่ะ ถ้าพี่ซันนี่มาเนี่ย มัน มันจะเศร้าได้ยังไงอะคะ
ผมดอนครับ ผมเป็นนักเทนนิส ก็ดังพอตัว
เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่อารมณ์ร้อน
ใครบอกผมอารมณ์ร้อน ผมไม่ได้อารมณ์ร้อน
Out.
เอาพ่อดิ เฮ้ย
ก็ประมาณเนี้ยครับ
โอเคค่ะ พี่ซันนี่เป็นพระเอก บางทีก็อาจจะเศร้าได้บ้าง แต่ดูอีกคนนึงค่ะ พี่เผือกพงศธรจิตวิลาสค่ะ โอ้ ไม่ใช่สิคะ เผือกพงศธรจงวิลาสค่ะ พี่เผือกหนูขอโทษนะคะ
ยุคนี้ถ้าจะพูดตรงๆนะ มันเป็นยุคของจิมมี่เดอะร็อกเก็ต
ไม่ชอบหน้าแม่ง หน้าตาแม่งกวนตีนชิบหาย โคตรน่ากระทืบเลย
ค่ะ ซึ่งพอเจอสองคนนี้เนี่ยนะคะ แพรวมั่นใจได้เลยค่ะ ว่าเรื่องนี้มันต้องฮาแน่ๆค่ะ บวกกับที่ว่าอะไรรู้ไหมคะ คนที่ไปดูมาก่อนรอบพรีวิวค่ะ ทุกคนชอบกันทั้งนั้นเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ วันพฤหัส เวลาประมาณเที่ยงที่แพรวไปดูนะคะ คนเยอะค่ะ ปกติเนี่ยโรงที่แพรวไปดูวันพฤหัสตอนเที่ยงๆเนี่ย จะมีคนแบบไม่ถึงสิบคนเนาะพี่ติงเนาะ แต่รอบเนี้ย อีตรงชั้นซูทฮันนีมูนปุ๊บ เป็นเก้าอี้ธรรมดาสองแถวแรกอะค่ะ เต็มค่ะ อื้อหือ เนี่ยก็ถือว่าปังแหละ คือมีตรงอื่นอีกนะคะ แต่แพรวไม่ได้จำค่ะ <laughs> แต่มันเยอะผิดปกติมาก แสดงว่าคนเนี่ยต้องการความฮาในจิตใจเหมือนแพรวนะคะ ซึ่งเรื่องย่อก็มีอยู่ว่านะคะ พี่ซันนี่นะคะ รับบทเป็นพาราดอนศรีชาพันธ์ค่ะ อืม ไม่ใช่นะคะ ดอนสีชังค่ะ ซึ่งเป็นนักเทนนิสนะคะ มือวางอันดับสิบของโลกค่ะ แล้วเขานะคะ ก็มีแฟนเป็นดาราสาวสวยค่ะ แต่ดันถูกหักอกค่ะ
นี่แอนนาครับ แฟนผมเอง เธอเป็นดาราดัง เธอ
เราเลิกกันเถอะ
ทิ้งผม
แล้วไปคบกับใครน่ะล่ะคะ เหนือซันนี่ยังมีพี่เผือกค่ะ เจมี่เดอะล็อกเก็ตค่ะ
ส่วนเธอคนนี้ชื่อดิว สายบู๊เลยครับ
พูดจาอะไรระวังปากหน่อยดิ ถ้าเจ้าตัวเข้ามาได้ยินอ่ะ เขาจะรู้สึกยังไง
เธอคิดว่าเธอช่วยผมได้
ก็ไลน์ไปดิ
หลายพันข้อความแล้ว ไม่มีตอบมาสักสติกเกอร์
ซึ่งหนังเรื่องนี้นะคะ ความรู้สึกตอนที่ดูหนังนะคะ คือมันก็มีเอ๊ะๆนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะเข้าโรงว่า เฮ้ย พอมาดูโปสเตอร์มันไม่ได้มีสัญลักษณ์ของ จี ดี เอช เลยค่ะ ก็งงๆว่าหนังเรื่องนี้แม่งค่ายไหนใครวะ อะไรเงี้ย จะสนุกปะเนี่ย อะไรเงี้ยค่ะ ต่อให้มีซันนี่กับพี่ซันนี่กับพี่เผือก แต่ไม่มีโลโก้ จี ดี เอช มันจะขำหรือเปล่า มันก็ไม่ค่อยมั่นใจอะนะคะ แต่พอเข้าไปดู โอ้โห คุณขา ขำตั้งแต่นาทีแรกเลยค่ะ แล้วก็ขำต่อเนื่องนะคะ มุกเนี่ยค่อนข้างที่จะสดใหม่นะคะ แล้วก็ทันสมัยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ คือบอกตรงๆว่าถ้าใครนะคะ ที่ต้องการความฮาเนี่ย ไปดูหนังเรื่องนี้ได้เลยค่ะ ที่ชอบหนังเรื่องนี้นะ คือมันฮาในตัวของ character ของของนักแสดงค่ะ แทบจะทุกคนเลยค่ะ โดยเฉพาะฝั่งฝ่ายชายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่ซันนี่นะคะ พี่เผือกนะคะ แล้วก็เอ่อพ่อพี่ซันนี่นะคะ แล้วก็เพื่อนอีกสองคนค่ะ มีความฮาใน character มากๆเลยค่ะ ในข้อเสียนะคะ ก็คือเนื่องจากว่าหนังเรื่องนี้มันเป็นหนังตลกตลกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในซีนที่เป็นซีนซึ้งซีนอารมณ์อะค่ะ คนดูจะทำยังไงรู้ไหมคะ แพรไม่รู้คนอื่นทำไง แต่แพรแบบสมมติว่าซีนอารมณ์อยู่แพรอ้าปากรอขำ คือเหมือนแบบว่า มันขำมาทั้งเรื่องจนเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเรื่องนี้คงมีแต่ฉากฉากที่ตลกตลกเลยค่ะ ซีนอารมณ์เราก็เลยอ้าปากง้างปากรอขำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งจะพูดว่ายังไงดีอะคะ ถ้ามันเป็นหนังชีวิตเนี่ย ซีนอารมณ์ทำไม่ถึงเนี่ยมันคงแย่อะค่ะ แต่เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นหนังตลกค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อเสียมีอยู่นิดเดียวค่ะ ก็คือไอ้ตรงซีนอารมณ์เนี่ยเราไม่ได้รู้สึกดี๊ดไปค่ะ เพราะว่าก็มึงทำให้กูขำมาทั้งเรื่องแล้วกูจะไปกับมึงไหมเนี่ยร้องไห้ในซีนอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ จะเรียกว่าเป็นข้อเสียไหมจริงๆแพรก็ว่าไม่ใช่ข้อเสียนะคะ เพราะว่าสุดท้ายนะคะก็มีการหักมุมค่ะทำให้การอ้าปากค้างในซีนอารมณ์ของเรานะคะ รู้สึกว่าอี มึงขำได้เนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีการหักมุมที่แบบน่าตบกะโหลกมาก แต่ก็น่ารักค่ะ ก็จะบอกว่าหนังเรื่องนี้นะคะ ไปดูเถอะค่ะ ถ้าใครที่ต้องการคลายเครียดขำขันนะคะ คือมุกมันดีงามพระรามแปดมากเลยค่ะ แล้วก็ คือคุณจะหลงรักผู้ชายที่ชื่อซันนี่สุวรรณเมธานนท์มากค่ะ เพราะเรื่องนี้เนี่ย คือต้องบอกตรงๆนะคะ ว่ามีความรู้สึกชื่นชอบในผลงานของพี่ซันนี่มาก ตอนที่เขาแบบเล่นรักเจ็ดปีดีเจ็ดหนเขาเล่นเป็นคนอ้วน แล้วก็ต้องผอมให้ได้ถูกไหมคะ แต่เล่นเรื่องเนี้ยเป็นนักกีฬา ต้องแบบหุ่นดีมีซิกแพค ซึ่งแบบอื้อหือพี่เล่นมาเก้าเรื่องหนูไม่เคยคิดเลยค่ะ ว่าพี่จะน่ากินขนาดนี้ คือเรื่องนี้พี่ซันนี่น่ากินมากๆเลยค่ะ กล้ามนี่แบบอื้อหือหัวนมอื้อหือมาริโอแบบ มาริโอแบบแทบจะแพ้อะค่ะ หัวนมพี่เขากล้ามพี่เขาผิวพรรณพี่เขาคือแบบดีงามมากๆเลยค่ะ ค่ะ จบแล้วค่ะสำหรับการรีวิว มิสเตอร์เฮิร์ทนะคะ มือวางอันดับเจ็บค่ะ สนุกมา ก พี่เผือกกับพี่ซันนี่เจอกันไม่ทำให้ใครผิดหวังแน่นอนค่ะ แล้ววันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องเป็นนิสัยได้เที่ยวนะคะ เพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครค่ะ และถ้าใครนะคะที่ชอบหนังเรื่องนี้เหมือนแพรวเนี่ยช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะคะอ้อแล้วก็อยากจะถามค่ะว่าเพื่อนๆนะคะที่เป็นผู้ชายนะคะ ชอบผู้หญิงบุคลิกแบบไหนคะระหว่างแฟนเก่าของพระเอกนะคะ ที่เป็นดาราสวยจิกตลอดเวลานะคะ กับนางเอกนะคะ ที่ชื่อดิวเนี่ยค่ะ ที่ดูน่ารักแบ๊วๆนะคะ ชอบแบบไหนคะช่วยคอมเมนต์บอกแพรวด้วยค่ะ ส่วนตัวของแพรวนะคะ แพรวเป็นคนแบ๊วๆนะคะ คนเรานะคะ มักจะชอบสิ่งที่ตรงข้ามกับตัวเอง แพรวเป็นคนแบ๊วแพรวก็เลยอยากเป็นคนจิก เหมือนแฟนเก่าพระเอกค่ะ โอเคค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบสาวๆแบบไหนเนี่ยก็ช่วยบอกแพรวด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย